สวัสดีครับ
ครับอยู่กับน้องเชฟอีกแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
วันนี้อยู่กับ100ไม่ใช่125ดิเห็นท่อก็นึกว่า125แล้วน้องเชฟ อยู่
110ครับผม
110 หรอครับทรงอะไรเนี่ยน้องเขาเรียก
ทรงแว้นครับ
โอ้โหทรงแว้นนะครับดูทรงก่อนเลย ของแท้อีกแล้วครับน้องเชฟเราโอ้ เป็นไงน้องทรงนี้แค่เห็นก็กินขาดเลยแล้ว แค่ท่อใช่ไหม
ใช่ครับ แค่ท่อก็กินขาดแล้ว
โอ้ จะมีคนเชื่อไหมเนาะนี่ถ้าวิ่ง104 103นี่ <laughs> โอเคครับน้องเชฟเริ่มจากชิ้นไหนเลยครับทรงนี้
เอา เริ่มจากท่อก่อนเลยครับ
โอ้ ท่อของอะไรน้องเชฟ
ท่อเลสของนี่ครับนี่ครับ
KKD เหรอ
ใช่ครับผม
โอ้โหแว่นสายเพชรบุรีนะครับใช้ในความแข็งเท่านั้น
แล้วก็มีโช้ค
ทรงแว้นทั่วไปเลย
ใช่ครับ
ลาสลงลาซาด้าก็มีให้เห็น
มีครับ
โอเค
แล้วก็มีอาร์มครับผม
ทำของอะไรครับ
TKT ครับ
โอ้ทรงแว่นนี่หาได้เลย โอเคอยู่นะน้องสะอาดตามไหมน้องทรงนี้
ตรงนี้สะอาดตามากครับพี่
โอ้ สวยอยู่นะครับทุกคนนั่งสองได้ไหมเผื่อมีคนซ้อนด้วยไง
ได้ปกติเลยครับพี่
ปกติเลยเหรอ
ใช่ครับ
พวกยงพวกยางแหละเผื่อเขาเป็นแนวทางได้ไงน้อง
หัวยาง ก็45/90เฮ้ยข้างหน้า45เฮ้ยไม่ใช่ 50/90 ข้างหน้า
โอเค
อันนี้ 50/100 ข้างหลัง
เหมือนกันนะครับ เขาเรียกล้ออะไรล้อเงินไหมนี่สีเงินไหม
ใช่ครับล้อสีเงิน
บอกด้วยนะน้องเชฟโคตรสวยเลย มีชื่อไหมคันนี้มีชื่อไหมครับได้ตั้งชื่อไหม
อันนี้ยังไม่ได้ตั้งชื่อครับ
มีคร่าวๆไหม หรือมีคนตั้งชื่อให้
เดี๋ยวให้คนตั้งชื่อให้ก็ได้ครับ
ครับคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ
ครับ
มีวาร์ปไหมครับมีวาร์ปไหมครับ IG นะครับทุกคนเดี๋ยวขึ้นให้เลยน้องเชฟด้วย
เดี๋ยวขึ้นของเจ้าของรถให้นะครับ
แล้วก็น้องเชฟด้วยนะครับ
ครับ
โอเคน้อง LED ใช่ไหมคันนี้
ใช่ครับ
โอเคสติปเครื่องเหรอครับ
2021ครับ เดิมแคมครับผม
เดิมแคม47ชัก3 แคมท่อ
ได้ครับ
125 นะครับ
ทรงสวยๆเลยครับ
ตรงสวยๆเลยตรงนี้เรียกทรงแว้นเต็มปากเลยใช่ไหม
ใช่ครับมีไล่น็อตเลส
ไม่ต้องเถียงกันแล้ว
ทั้งคันครับ
ฟังกันนะครับทุกคนโอเคน้อง สเต็ปอย่างนี้ก็ขอฟังเสียงนิดนึงหน่อยละกันลมแรงนิดนึงนะครับทุกคนขออภัยด้วย
ได้ครับผม
โอเค โอ้ แค่เลยนี่ นิดนึงครับ โอเค เดินอย่างนี้เหรอครับแคมท่อ
ครับ ได้ครับเสียงก็ประมาณนี้ครับ
มาขี่ให้ดูหน่อยครับนิดเดียวครับน้องเชฟ นึกว่าทอหนู โอ้มีไฟด้วย โอเคน้องเดี๋ยวฟังเสียง นี่ครับโอนแคมท่อ อยู่สดอยู่ครับตรงแหวน โคตรสวยเนาะน้องเชฟทรงนี้เนาะ สวยบอทรงนี้
สวยเลยครับทรงนี้สะอาดตามาก
หมดไปเท่าไหร่ครับ
อะไรครับ
คันนี้ครับ
ประมาณนี่นะประมาณเกือบ 4-5 พันเนี่ยครับเอาทรงสวยเฉยๆครับ
โอ้ยสุดอยู่นะ ถ้าใครเห็นทรงนี้บางคน เขาไม่คิดว่าแคมท่อแล้วมั้งนี่เขาคิดว่าอะไร53ขึ้น
เอา 53ขึ้นครับ
โอเคน้องมีอะไรฝากไหมครับ EP ต่อไป
ก็มีก็ เพชร ใส่กับ ทรงแว้นคันนั้นครับ
คลิปที่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้จะไหวไหมล่ะเรา
ไม่ไหวก็ต้องสู้แล้วครับ
อ๋อ หรือว่าเอาแค่ทรงก่อน
เอาแค่ทรงก่อนครับ
เจอก็สีเงาดีนะสีดำเนาะสะอาดตาไม่เชฟ
ใช่ครับสะอาดตามาก
เป็นแนวทางได้นะครับทุกคน มีเบาะมีหมวกมีอะไรไหมนี่
ไม่มีอะไรครับไม่ได้หมกอะไรเลยใต้เบาะธรรมดาทั่วไป
โอเคตัว LED นะครับทุกคน สวยนะครับ โคตรเงาเนาะเชฟเนาะสีดำไหม
ครับ
มีแถมหนึ่งสเต็ปไหมโชว์ไหมนิดนึง
อะไรครับ
เพชรตัวออกตัวโชว์ไหมนิดนึง
นิดนึงนิดนึงครับ
มาครับน้องเชฟนะครับ แคมท่อนะครับ ประมาณนี้ครับทุกคน ก็ได้อยู่นะ แค่ยังไม่เต็มเท่าไหร่ <laughs> ขอน้องเขานิดเดียวนะครับ สวยอยู่สวยอยู่น้อง ก็ขอนิดเดียวเนาะ ประมาณนี้เนาะ
ก็นิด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 พอครับ
พี่ต่อไปขอวิ่งจับจีโชว์เลยไหมสดๆเลย
ได้ครับผม
เออ หวังว่าจะไม่มีดราม่าอะไรเนาะ
แต่ว่า ขอเลยครับอย่ามีดราม่าเลยครับ
<laughs> คลิปที่แล้วเป็นไงเถียงกันเลยเหรอ
ดราม่าลงเยอะมาก
เออมันก็แรงจริงแหม
แต่ผมก็พูดตรงๆผมผิดอะไรครับ
ใช่จี้ก็มีให้โชว์ไหม
ใช่ครับจีก็มีให้เห็น
<laughs>
เดี๋ยวหาว่าผมโม้อีก
ผมบอกว่าผมพูดก็ว่าผมพูด
ใช่ครับ
สรุปจะเอาอะไรกับผมอีก เอาน้องเป็นแฟนได้ไหม
โอ้
หยอกหยอก
ไม่ได้เลยพี่เนี่ย
<laughs> โอเคทิ้งไว้ต้องเช็คด้วยนะครับ เดี๋ยวขึ้นให้ตรงไหนดี
ข้างบนครับผม
ข้างบนก็ได้นะโอเคครับตรงนี้ทุกคนคร่าวๆเลยครับทรงแว้นนะครับ ท่อ125กำลังเป็นกระแสใน TikTok ด้วย ตอนนี้ทรงนี้เลย ถ้าคุณคิดว่าแรงก็มาลองแซงผมดิ
ใช่ครับผม
ขอคำคมปิดท้ายคลิปหนะครับ มีไหม
ไม่ใช่ขนมหวานนะครับ ที่จะรับประทานกันง่ายๆ
โอ้โหเฉียบคมเลยวะ ผู้ชายที่เธอว่าหล่อ มันเคยมาขอเทรนรถกับเราแล้ว <laughs> โอเคน้องปิดคลิปนะครับ
โอเคครับ ขอบคุณครับผม
ครับเจอกันฝากติดตามกด subscribe ด้วย
โอเคครับ
เจอกัน EP หน้าเดือดเนาะ
ครับผม
มีแผน125ด้วยใช่ไหม EP ต่อไปเดือดไหม
ครับ120เอ้ย110 S3 เครื่อง125ครับผม
รอติดตามเลย
รอติดตามชมได้เลยครับผม
โอเคครับบ๊ายบายครับเจอกันครับ
บายครับ